สวัสดีครับ ผมบังบิด เอ เค คาร์ นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ สาขาต้นตำรับของเรานะครับ เราเปิดบริการเกินหัวก่อนนะ เราเปิดบริการมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อนะครับ เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายให้เสียชื่อเสียงเต็นท์นะครับ เรื่องนี้สบายใจด้วยได้ด้วยบริการ ที่ยาวนานขนาดนี้นะครับ ถึงยืนหยัดมาได้ อ่ะ วันนี้เรามีรถนำเสนอนะ วันนี้เรามากับ รถที่ไมล์น้อยมาก ไมล์วิ่งไปเพียง ห้าพัน โล ไม่ใช่ ห้าหมื่น นะ ห้าพัน โล ต้องพูดเบาๆ ห้าพัน โล คือแบบเครื่องยังไม่ทันสะดุ้งเลยอะ ไม่รู้ว่าระบบทำงานเต็มที่เลยอย่างเงี้ย อ่ะ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น Yaris Ativ Ativ นะ สี่ประตูนะครับ เป็นตัวซีดาน อ่า ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า ตัวเริ่มเขานะครับ แล้วก็มากับพร้อมกับเขาเรียกว่า part แต่ง part แต่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ของสปอร์ตด้วย อ่ะ มาชมกัน รถน่าจะไม่เคยทำสีเลยนะครับคันนี้ คืออันนี้คือล้างแล้วก็เอามา ไลท์เลย เหมือนเดิมล้างก็ไลท์เพราะรถเราเข้ามาเกือบทุกทุกวันอยู่แล้ว เข้าใหม่เกือบทุกวันอยู่แล้ว ล้างเสร็จก็จับไลท์จับไลท์ล้างเสร็จบ้างไม่เสร็จดีบ้างก็ไลท์ไปนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะ มากับพร้อมกับสีขาวสวยเลย ดูสะอาดตานะสีขาวนะครับ ดูแลดีๆหน่อยไม่ให้เหลือง ก็ อยู่กับเรายาวๆ เดี๋ยวนี้เขามีแว็กเคลือบเลยนะครับ ให้ดูแลสีรถ ได้ บางคนซื้อบอกว่าซื้อสีขาวกลัวไปแล้วจะไปติดเหลืองอะ่ะ ก็ลองสังเกตรถที่เป็นสีขาวแล้วไม่เหลืองในท้องถนนก็มีเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีวิธีการบำรุงดูแลอยู่นะครับ อ่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับ แบบนี้นะ ตัวใหม่นะเขาจะเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ Yaris Ativ นะครับ อ่ะ หน้าสวยๆแบบนี้นะ นี่กระจังหน้าเขาจะใหญ่ๆนะครับ อ่า ตามรูปเลยนะครับ ได้สเกิร์ตหน้ามาแล้ว ของสปอร์ตนะ ทำให้รถดูมีอะไรขึ้นเยอะเลย มา มาชมรอบคัน สเกิร์ตด้านข้างนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับ คลิปด้วยสีแดง สวยๆนะครับ ย้ำนะว่าคันนี้รถวิ่งไปเพียง ห้าพัน โลนะครับ ไม่ได้กอครับ ต่อให้กอก็ไม่กล้ากอที่ ห้าพัน โลเนี่ย มันน่าสงสัยเกิน เรายินดีนะ เอาเลขตัวถังไปเช็คศูนย์ทั่วประเทศได้เลย ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศเลย นี่เขาให้ ducktail มาด้วยนะ tail ด้านหลังนะ นี่มีตัวนี้ด้วย สวยเลยเนาะ สเกิร์ตด้านหลังสวยเลย เขียนตัวนี้นะ สปอร์ตนะ แต่งแบบแค่พอดีอ่ะ พอให้มันดูดีอ่ะ พอด้วย
แต่งสวย
เออ แต่งสวยอ่ะ ให้ดูรถมันมีมิติ ไม่ได้แต่งเลอะอ่ะ อ่าฮะ อ่ะ ไปดูด้านในกันหน่อย เดี๋ยวจะได้ชมเลขไมล์ด้วย ห้าพัน จริงป่ะ โคตรใหม่ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอะ
ไป
ดูเบาะ เบาะเป็นเบาะผ้านะ
เอาเอาลงให้ผมเลย บอก
ได้ปะ
บอกลงให้หน่อย
อ๋อ อ๋อ ดันขึ้น อ๋อ เบาะผ้า สวยๆเลย ลายเนี้ย ลายของเขาอะไม่รู้จะเรียกลายอะไร ตัดด้านข้างด้วยสีดำเนี่ยครับ อ่า ลายแผงประตูไปเลย กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก มา แอร์แบ็กคู่ ตัว เอ็น ที เครื่อง พันสองร้อย ซีซี นะ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ใหม่มาก
ภายในแบบกิฟเลยอะ
มัน เนี่ยดูดิ ตรงไอ้ที่เกียร์เนี่ย ไม่มีรอยอะไรเลย ปกติรถวิ่งไปนิดนึงนะ มันจะเริ่มมีรอยมีอะไรเนี่ย คือแบบ รถ test drive อะ เหมือนไปลองรถที่โชว์รูม feel นะ อ่ะ มาดูเลขไมล์ ดูเลขไมล์เลย ไฮไลท์ของเรานะ อันนี้เลขไมล์นะครับ ไม่ใช่ทิปนะ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า โล ห้าพัน ต้นด้วยนะ เขาไม่ใช้รถนะ ซื้อมาจอด เน้นจอด สายจอดจริงนะ
ไม่โคตรแท้
เออ สวยมาก รถเดิมอ่ะ คือใครที่จะซื้อรถ ซื้อเขาอะไร ซื้อรถใหม่ หรือว่าแบบลองชั่งใจดูนะ
อ่าอ่าอ่า
เซฟเงินได้นะ เราก็ไม่ได้แบบว่ามันไม่ดีนะ เราพูดว่า อ่า ลองชั่งใจดู
เพื่ออยาก
เผื่ออยากจะเอาเศรษฐกิจแบบนี้นะ ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี คุณ save เงินไปได้ ได้ประมาณสองแสนเนาะ
ประมาณนี้
ประมาณสองแสนนะ แล้วก็ได้รถ มันก็เกือบใหม่ แต่มันก็ไม่ใหม่ แต่มันก็เกือบใหม่ มันวิ่งไป ห้าพัน โล ลอง ลอง ลองคิดดูนะครับ คิดเยอะๆดู อ่ะ ก็ไม่มีอะไร ทั่วไป วิทยุมา ติดรถมา วิทยุมา บลูทูธบลูทูธได้หมดแล้วนะ ตัวนี้นะครับ เลื่อนไป ครับผม อ่ะ ผมก็ยังไม่ค่อยคล่อง อ่ะ ปรับพงปรับขึ้น ได้หมดแล้ว อ่ะ ตัวนี้ก็ แอร์ อนาล็อก ปรับง่ายๆ ใช้งานง่ายๆนะครับ เกียร์ มีเกียร์ต่ำให้เล่มนะ เวลาขึ้นดงขึ้นดอยได้อยู่นะครับ อ่า ประมาณนี้ ดูเพดานนิดนึงก็ได้ ดูเบาะตอนสองหน่อยก็ได้
จิ๊บจิ๊บอะ
มันไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> มัน มันใหม่อ่ะ มันใหม่จริงๆเลย อ่ะ โอเคนะครับ อยากได้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ บางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แชทเข้ามาขอรูปเพิ่มได้นะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายให้ท่าน หรือว่าจะวิดีโอคอลมาก็ได้นะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่บ้านรอรับได้เลย รถไม่ดีส่งคืนมานะครับ ไม่ตรงตามที่เราบอก อ่ะ ไปดูหัวน็อตเลย หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีทำสีใดๆ เดิมจากโรงงานไปดูไล่คานมาเลย ไล่คานลงมา เม็ดองเม็ดอักอยู่ครบ ติ๊กเกอร์มอกมาดูหน่อย ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ อ่า กิ๊กอะ ดูติ๊กเกอร์ฝาโปรง อยู่ครบ ฝาโปรงเดิมติดรถ ห้าพันโลอะครับคุณลูกค้า อ่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ ดูรู้กันอยู่ ว่ามันคุ้มค่า อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปราคานะครับ TOYOTA YARIS ATIV นะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวเริ่มของเขานะ ได้ part แต่งมาแล้วนะครับ ราคาผมตั้งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ ไมล์วิ่งเพียง ห้าพัน โลย้ำนะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะ สามเก้าเก้า คุณได้รถไมล์ ห้าพัน โล มัน ผมว่ามันน้อยกว่ารถ test drive อีกนะ
ยังไม่ถึงรอบเช็คระยะเลยอะ
เออ ยังไม่ถึงรอบเช็คระยะ แต่แต่ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องเช็คระยะเนี่ย เดี๋ยวซื้อรถกับเรา เราเข้าศูนย์เช็คให้นะครับ เราเข้าศูนย์เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรให้ renovate ใหม่ เพราะว่ายังไงมันก็ถือว่าเป็นรถประมาณ สามสี่ ปีละ เดี๋ยวเราจัดการให้ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องนี้ ก็เอาไปใช้ขับได้เลย ยังไงก็ฝากแต่รถ เอ เค Car นะครับ สาขาต้นตำรับนะครับ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นไว้ด้วยนะครับ อยากได้รถ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ รถในเครือเรามีกว่า สี่ร้อย คันนะครับ แล้วเรื่องบริการหายห่วงนะครับ เราไม่เอารถคันเดียวมาเสียชื่อเสียงเต็นท์ทั้งหมดนะครับ ยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากเจ้า Yaris Ativ ห้าพัน โลนี้ไว้ด้วยนะครับ สวย ล้างขายเลย
ราคานี้
ราคานี้